อ๋ออันนี้ต้องไปทำภารกิจใช่ไหมอ๋อมี No Toxic กับดาวเพชร เอ้ย No Toxic ดูท่าทางเลเวลเยอะว่ะ น่าจะพึ่งพาได้เลเวล60กว่าโอ้โหเฮ้ย มันเปิดไปก็เอาเลยอ๋ออันนี้มันกระจกไปเลยนำทับไปเลยนาย โอ้โหเฮ้ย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 อ๋อต้องช่วยตัวประกันนี่ไงเอ้าโดนตัวประกันโดนหักตังอีกโอ้โห ยิงผิดโอ้ตาไม่ดี โอ้ตัวประกันตายหมดอะบอกเลยมิสเตอร์เอมาช่วยเนี่ยสวยแล้ว ต้องระวังเดี๋ยวโดนตัวประกันอีก โอ้ ไอตัวนั้นมันก็สาดรัวๆเลย ถ้าไม่นับเขา ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ามิสเตอร์เอยังเล่นกับคนแค่ไม่กี่คนเองอะ เท่าที่ดูแล้วตำใหม่กับไอตัวตะกี้เนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันรัวจังวะ เฮ้ยมัน ผู้ก่อการร้ายว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอาปืนมันมาได้ไหมผมไม่มีปืนใช้อ่ะ มีด้วย เฮ้ยดาวเพชรมันดูเป็นทรงว่ะไป เฮ้ยโนท็อกซิกไปยันนู่นแล้ววิ่งตามเร็วด่วน นี้หน่วย32กำลังไปครับต้องด่วนเร่งเร่งหน่อย ว่ะไปครับเร่งมาแล้วเร่งมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ เอามาช่วยเอาแล้วมันคนไม่เหรอโอ้โหไปยิงไอ้นี่คนอีกโอ้โห โอ้โหไม่มีคำว่าโดน โอ้ยิงแบบนี้ดีกว่าวะ โอ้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 โดนโอ้ย โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยทำไมมันตายยากแท้มันตายยาก แอบก่อน โอ้ยตัวนั้นมันโหดจริง โอ้ปืนก็อย่างดีดเลย โอ้ ไม่ว่าใครมีอาวุธของเล่นเยอะสุดไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพิ่งเล่นได้2 ครั้งอ่ะเฮ้ยไอตัวนี้มันโหดจังวะเฮ้ย เพิ่งเล่นได้2 ครั้งเองอ่ะไอเกมอะไรนะคู่แข่งอ่ะน่าจะ2 ครั้งเองมั้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย ปืนเอามาใช้ได้ไหม เอาใช้ไม่ได้มันต้องใช้ปืนที่เรามีอยู่โอ้โหงามไส้ เฮ้ยเดี๋ยวกลับซ้ายผมดูเองครับกลับซ้ายกลับซ้ายโนท็อกซิกนำร่องมาแล้วตอนนี้ โนท็อกซิกเอ้ยอันนี้คนเปล่าเฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนคนแหละแต่มันไม่ใช่เฮ้ยมันเหมือนตัวประกันแต่ไม่ใช่ โอ้ยิงไปหมวกหลุดเลยอ่ะ อุ้ย ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน กราบซ้ายเดี๋ยวผมดูให้ครับกราบซ้ายเอ้ยดาวเพชรร่วงไปแล้วโอ้โหดาวเพชรไปยืนจ่อกับมันตรงนู้นเลยอ่ะโหดเกิน มาแล้วครับมาแล้ว เฮ้ยดาวเพชรมันเกิดว่ะ เฮ้ยกราบซ้ายกราบซ้ายกำลังโถมกำลังโถมกราบซ้ายกำลังโถมเฮ้ยมันอยู่ใกล้เลยเนี่ยไอหัวเหลืองเนี่ยโอ้โหเกือบแล้วโอ้โหแล้วใครร่วงไหมเนี่ย มาครับโถมไปแล้วโถมไปแล้ว โถมแล้วเฮ้ยมันหันมายิงหูเกือบแอบก่อนเฮ้ยน้องอาร์มมาเติมน้องอาร์มมาเติมสวยสวย น้องอาร์มมาเติม เฮ้ยมันมีไอตัว หัวไอ้นี่อยู่อะ เฮ้ยนั่นมันแอบอยู่หลังเฮ้ยมันแอบอยู่หลัง จัดการให้แล้วจัดการให้แล้วโหแล้วเกาะเกิดอะไรก็ไม่มีเฮ้ยกาบขวามีตัวนึง กาบขวามีตัวนึงโอ้โหปืนแก๊ปเรานี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะปืนแก๊ปเนี่ยเอ้ยหลังเข้าปะเนี่ย มีลูกกระสุนลอยมาเฮ้ย unit 325 enemy เหลือ5ตัวครับรีบไปด่วนรีบไปด่วนวอ1เรียกวอ2ตอนนี้ผู้ก่อการร้าย เฮ้ยโหเกือบโอ้โห toxic ร่วงไปแล้ว toxic ผู้ก่อการร้ายกำลังยึดสนามบินเราต้องเปิดประตูแล้วยิงครับตอนนี้มันยิงทะลุกระจกไม่ได้อย่าไปยิงกระจกทำเพื่อบีบ้าวโอ้ ต้องเปิดกระจกเปิดประตูก่อนเปิดประตู เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วไปโถมเลยโถมเลย โถม ดับหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งผู้ก่อการร้ายอยู่ทางขวาอยู่ทางขวาระวังตัวประกันระวังตัวประกัน เลเวลขึ้นเลเวลขึ้น ไปไปไปยังเหลืออีกหนึ่งยังเหลืออีกหนึ่งโถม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 สวยสวยเรียบร้อยผู้ก่อการร้ายตายเรียบ เราทำได้ดีมากครับทุกคน เอาเรื่องว่ะเฮ้ยผ่านแล้วโอ้สุดยอด เฮ้ยแก๊งเราเฮ้ยสนุกดีเหมือนกันนะ เอาเรื่องเฮ้ยเอาว่ามีตังค์ซื้อปืนแล้วเงี้ย เกรดถือว่าทำได้ดีครับถูกต้อง เฮ้ยมีตังหมื่นเงินหมื่นมาละเงินหมื่นมาตอนนี้ผู้กองได้เลื่อนยศละได้เลื่อนยศ เฮ้ยสนามบินเราผ่านไปแล้วไม่ใช่หรอใช่ไหม